สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพนิดาคงเกตนะคะ ก็จะเป็น AIS Playground Ambassador ค่ะ ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ แล้วก็จะมีจัดเป็นเวิร์กช็อปให้กับนิสิตแล้วก็บุคลากรที่มหาวิทยาลัยค่ะ